สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ Goty TV จะเสนอ 17 ภาพอาหารที่ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นเวลากว่า 300 ปีที่มนุษย์สามารถประดิษฐ์คิดค้นกล้องจุลทรรศน์ แต่ก็เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะได้เคยใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องสิ่งต่างๆที่เราอยากรู้อยากเห็น นอกจากการใช้กล้องจุลทรรศน์ในห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาส่องอาหารที่เรากินกันประจำ มาดูกันว่าคุณจะเห็นมันแตกต่างจากตาเปล่ามากแค่ไหน มาเริ่มที่อันดับที่ 17 เอทานอล เอทานอลเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการเอาพืชมาหมักเพื่อเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล จากนั้นจึงเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์ 16 โป๊ยกั๊กหรือจันแปดกีบ เป็นเครื่องเทศที่มีผลเป็นรูปดาว ซึ่งในประเทศไทยใช้เป็นเครื่องเทศทำพะโล้ 15 หญ้าฝรั่น หญ้าฝรั่นจัดเป็นเครื่องเทศและเครื่องยาที่สำคัญใช้ในการแต่งสีและกลิ่นของอาหาร 14 ดอกกะหล่ำปีที่นิยมใช้ในการนำมาผัด 13 มะเขือเทศ ผักกึ่งผลไม้ สีแดง และสร้างรสชาติของอาหารให้มีรสเปรี้ยว 12 น้ำตาลที่ผลิตจากอ้อย ใช้ในการปรุงอาหารเพื่อเพิ่มความหวาน 11 องุ่นแดง ผลไม้ที่นิยมนำมากินและใช้ในการทำไวน์ 10 พริกไทยดำ เป็นเครื่องเทศที่ใช้ในการปรุงอาหารเพิ่มความเผ็ดร้อน 9 เมล็ดงา ใช้ในการโรยอาหารเพิ่มความสวยงามและเพิ่มความมันให้กับขนมหรืออาหาร 8 สตรอเบอรี่ มีรสเปรี้ยวหวานนิดหน่อย อร่อยดี คุณอาจเจอกับตัวไรผลไม้แบบนี้ได้ แต่ไม่เป็นอันตรายใดๆ 7 ข้าวสาลีใช้ทำแป้งและขนม 6 เมล็ดกาแฟคั่ว 5. กาแฟสำเร็จรูปที่พร้อมชง 4. บรอกโคลีนำมาใช้ประกอบอาหารประเภทผัด 3. หางกุ้งที่มีส่วนประกอบจากคิวเทน มีลักษณะเหมือนกับขนนกเลยนะครับ 2. เกลือที่เกิดจากโซเดียมคลอไรด์เพิ่มความเค็มให้กับอาหาร และอันดับสุดท้ายอันดับ 1 เกล็ดน้ำตาล ใช้ในการตกแต่งขนมหวาน มีสีสันหลากหลายสวยงาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ จากทางช่อง Goty TV สวัสดีครับ